ถ้ามีคนแอบนินทาเจ้านายในวัง จะต้องโดนลงโทษยังไง หรือถ้าบังเอิญทำของตกใส่ขบวนเสด็จล่ะคะ คุณอาจจะคิดไม่ถึงว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ในอดีตมีบทลงโทษสถานหนักอยู่ในกฎหมายที่ชื่อว่ากฎมณเทียรบาลเลยล่ะค่ะ กฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่แค่ข้อกฎบังคับธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือคู่มือควบคุมทุกชีวิตในราชสำนัก มันเป็นเหมือน Code for Conduct ที่กำหนดทุกอย่างตั้งแต่การเดิน การพูด การกิน ไปจนถึงเรื่องคอขาดบาดตายอย่างการสืบราชสมบัติ วันนี้เราจะพาทุกคนลัดเลาะเข้าไปหลังกำแพงวัง เพื่อไปสำรวจกฎเกณฑ์อันน่าทึ่งและน่าเกรงขามนี้ และตอบคำถามสำคัญที่ว่า กฎหมายโบราณฉบับนี้มีกลไกอะไรที่ช่วยสร้างเสถียรภาพ และป้องกันความวุ่นวายทางการเมืองของสยามมาได้ยาวนานหลายร้อยปี เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะเรื่องราวของกฎหมายที่ทรงอิทธิพลที่สุดฉบับหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจภาพของราชสำนักในสมัยอยุธยากันก่อนนะคะ ที่นี่ไม่ใช่แค่บ้านของพระราชา แต่เป็นศูนย์กลางอำนาจของทั้งราชอาณาจักร เป็นที่ที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย ทั้งพระมเหสี เจ้าจอม เจ้านาย เชื้อพระวงศ์ ขุนนาง ทหาร และข้ารับใช้ และความซับซ้อนนี่แหละค่ะคือปัญหา เพราะยิ่งคนเยอะเรื่องก็ยิ่งแยะ โดยเฉพาะการแข่งแย่งชิงดีในหมู่เจ้านายและขุนนาง ซึ่งมักจะนำไปสู่ความขัดแย้งนองเลือด โดยเฉพาะเมื่อถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแผ่นดิน ในยุคนั้นแนวคิดกษัตริย์ของเราเป็นแบบเทวราชา คือทรงเป็นสมมุติเทพที่สูงส่ง การจะสร้างระเบียบวินัยให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันกษัตริย์ไว้ได้ จึงจำเป็นต้องมีกฎเหล็กที่ชัดเจนและเด็ดขาดค่ะ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเกิดขึ้นในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ กษัตริย์องค์ที่แปดแห่งกรุงศรีอยุธยาค่ะ พระองค์ทรงเป็นนักปกครองที่มองการไกล ทรงเล็งเห็นว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีต้นตอมาจากการไม่มีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน พระองค์จึงทรงทำการปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ และหนึ่งในนั้นก็คือการตรากฎมณเทียรบาลขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษรในราวปีพศสองศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะ นี่ไม่ใช่แค่การรวบรวมธรรมเนียมเก่าๆนะคะ แต่มันคือการจัดระเบียบอาณาจักรครั้งมโหฬาร เป็นการวางโครงสร้างอำนาจและความสัมพันธ์ของผู้คนในราชสำนักให้ชัดเจน ใครมีหน้าที่อะไร ใครอยู่ลำดับขั้นไหน และถ้าทำผิดจะต้องเจอกับอะไร การตัดสินใจในครั้งนี้ได้เปลี่ยนอยุธยาให้กลายเป็นอาณาจักรที่มีแบบแผนและเป็นปึกแผ่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วกฎมณเทียรบาลควบคุมอะไรบ้าง เราจะพาไปดูไฮไลท์เด็ดๆสามเรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องที่หนึ่งก็คือการพิทักษ์องค์เทวราชา กฎมณเทียรบาลให้ความสำคัญสูงสุดกับการรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของพระมหากษัตริย์ค่ะ เช่นกำหนดว่าใครห้ามแตะต้องพระวรกาย ห้ามขึ้นไปบนพระราชอาสน์ หรือแม้แต่การหันปลายเท้าไปทางที่ประทับก็ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรง ยังไม่รวมถึงการใช้ราชาศัพท์ที่แยกภาษาของสามัญชนออกจากภาษาของเจ้านายโดยสิ้นเชิง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อตอกย้ำสถานะและความเป็นสมมุติเทพนั่นเองค่ะ สอง การจัดระเบียบฝ่ายในหรือเขตของสตรี เบื้องหลังกำแพงวังชั้นในก็คือโลกของผู้หญิงนับร้อยนับพันชีวิต กฎมณเทียรบาลได้กำหนดลำดับชั้นและยศศักดิ์ของพระมเหสีและเจ้าจอมไว้อย่างชัดเจน เพื่อลดปัญหาการอิจฉาริษยาและแข่งแย่งกันเป็นใหญ่ และยังมีกฎข้อบังคับที่เข้มงวดมาก เช่น ห้ามผู้ชายที่ไม่ใช่พระมหากษัตริย์หรือเด็กชายเล็กๆเข้าไปในเขตฝ่ายในโดยเด็ดขาด และบทลงโทษที่น่ากลัวที่สุดข้อหนึ่งก็คือ หากนางในหรือเจ้าจอมคนใดคบชู้สู่ชาย โทษของมันไม่ใช่แค่ตายคนเดียวนะคะ แต่เป็นการประหารเจ็ดชั่วโคตรเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าเด็ดขาดและน่ากลัวมากๆ สาม กลไกการปกป้องการแย่งชิงราชบัลลังก์ นี่คือหัวใจสำคัญที่สุดของกฎมณเทียรบาลเลยล่ะค่ะ ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยเรื่องราวที่เจ้าชายรบกันเอง เพื่อแย่งบัลลังก์หลังพระราชบิดาสวรรคต กฎมณเทียรบาลพยายามแก้ไขปัญหานี้ โดยการกำหนดตำแหน่งรัชทายาทที่ชัดเจน นั่นก็คือตำแหน่งพระมหาอุปราช หรือที่เรียกกันว่าวังหน้า ให้เป็นผู้มีสิทธิ์สืบทอดราชสมบัติลำดับที่หนึ่ง ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมคะ แต่ความท้าทายก็คือ การมีรัชทายาทที่ชัดเจน บางครั้งมันก็เหมือนเป็นการสร้างคู่แข่งในอำนาจให้กษัตริย์ไปในตัวด้วย ทำให้ประวัติศาสตร์อยุธยาเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ระหว่างวังหลวงกับวังหน้าอยู่บ่อยครั้ง ถือเป็นชัยชนะและความพ่ายแพ้ของกฎหมายนี้ในเวลาเดียวกันค่ะ คือสร้างระเบียบได้แต่ก็สร้างความขัดแย้งใหม่ขึ้นมาด้วย จุดที่แสดงให้เห็นถึงความเปราะบางและบทบาทของกฎมณเทียรบาลได้ชัดเจนที่สุด ก็คือช่วงปลายรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ สถานการณ์ตอนนั้นตึงเครียดมาก พระองค์ทรงไม่มีพระราชโอรสสายตรง มีแต่พระราชธิดาและพระราชโอรสบุญธรรม ซึ่งกฎมณเทียรบาลไม่ได้ระบุชัดเจนว่า ใครควรจะได้สืบราชสมบัติ ทำให้เกิดสุญญากาศทางอำนาจ และในภาวะที่กฎหมายไม่ชัดเจนนี้เองค่ะ ที่พระเพทราชาขุนนางผู้มีอำนาจมากในขณะนั้น ได้ทำการยึดอำนาจ พระองค์ได้สั่งสำเร็จโทษเจ้านายที่เป็นทายาทเกือบทั้งหมด และปราบดาภิเษกตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ นี่คือช่วงเวลาที่ชี้เป็นชี้ตาย ซึ่งแสดงให้เห็นว่า แม้จะมีกฎมณเทียรบาลที่เข้มแข็ง แต่เมื่อใดที่การสืบราชสมบัติเกิดความคลุมเครือ ก็สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่รุนแรงได้เสมอ เหตุการณ์ครั้งนั้นกลายเป็นบทเรียนครั้งสำคัญค่ะ มันทำให้เห็นว่ากฎเกณฑ์ที่เกี่ยวกับการสืบราชสมบัติเป็นเรื่องที่สำคัญและละเอียดอ่อนที่สุด การมีอยู่ของกฎมณเทียรบาลนั้นดี แต่ต้องมีความชัดเจนและได้รับการยอมรับจากทุกฝ่าย จึงจะสามารถป้องกันความวุ่นวายได้จริง เมื่อเข้าสู่สมัยรัตนโกสินทร์ หลักของกฎมณเทียรบาลยังคงสืบทอดต่อมา แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย เช่น การยกเลิกตำแหน่งพระมหาอุปราชในสมัยรัชกาลที่หก เพราะเป็นตำแหน่งที่ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งดังที่กล่าวไป มรดกที่สำคัญที่สุดของกฎมณเทียรบาลที่ยังคงอยู่กับเราจนทุกวันนี้ก็คือ กฎมณเทียรบาลว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ กฎหมายฉบับนี้ตราขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก โดยนำหลักจากกฎมณเทียรบาลโบราณ มาปรับปรุงให้เป็นระบบที่ชัดเจนและทันสมัยตามหลักสากล เพื่อแก้ไขปัญหาความคลุมเครือในการสืบราชสมบัติ ซึ่งเป็นจุดอ่อนในอดีต และกฎหมายฉบับนี้ก็ยังคงใช้เป็นแนวทางมาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นเพื่อกลับมาตอบคำถามสำคัญของเราที่ว่า กฎหมายโบราณนี้ช่วยสร้างเสถียรภาพได้ยังไง คำตอบก็คือ กฎมณเทียรบาลทำหน้าที่เป็นโครงสร้างหลักของรัฐค่ะ มันวางระเบียบสังคมในราชสำนัก ทำให้กษัตริย์มีสถานะที่มั่นคง และที่สำคัญที่สุดก็คือ พยายามวางกรอบการสืบทอดอำนาจเพื่อลดการนองเลือด แม้ในทางปฏิบัติจะไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การมีอยู่ของกฎนี้ก็เปรียบเสมือนการมีรัฐธรรมนูญฉบับแรกของราชสำนัก ที่ช่วยประคับประคองให้อาณาจักรสยามผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆมาได้ตลอดหลายร้อยปี ข้อคิดที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือ ทุกสังคมไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ล้วนต้องการกฎเกณฑ์เพื่อสร้างระเบียบและป้องกันความขัดแย้ง กฎมณเทียรบาลคือตัวอย่างสุดขั้วจากประวัติศาสตร์ ที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามของมนุษย์ในการสร้างความเป็นระเบียบ ขึ้นมาจากความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆก็คือกฎมณเทียรบาลไม่ใช่แค่ข้อห้ามโบราณที่น่ากลัวนะคะ แต่มันคือพิมพ์เขียวในการบริหารราชสำนัก คือเครื่องมือแก้ปัญหาการแย่งชิงบัลลังก์และรากฐานที่วิวัฒนาการมาจากการสืบราชสันตติวงศ์ที่เราใช้กันในปัจจุบันค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่ากฎข้อไหนในกฎมณเทียรบาลที่ฟังแล้ว รู้สึกน่าทึ่งหรือน่ากลัวที่สุด หรือมีแง่มุมไหนของชีวิตในวังที่อยากให้เราเล่าให้ฟังเป็นพิเศษอีกไหมคะ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางย้อนอดีตไปกับเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์สนุกๆแบบนี้ในครั้งหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ